สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้สายด่วนมาจากกรุงเทพฯ เลขลับวงในมาแบบด่วนๆ พี่น้อง ให้เพิ่นให้มาล่างอย่างเดียว งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าพี่น้อง งวดที่แล้วเข้า 63 ตรงๆ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาล่างอย่างเดียวก็ตรงๆ พร้อมพี่น้อง ก็มาเบิ่งไปนำกัน เลขลับวงในมาแล้วพี่น้องเอ๋ย ก็มาเบิ่งไปนำกัน คือล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่ 16 2566 โค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องเฮา จากกรุงเทพฯ เขียนตัวย่อพี่น้อง มันสิหลายโพด มันสิยาว สายด่วนจากกรุงเทพฯ เลขลับวงใน ล่างอย่างเดียวบ่หลายคู่เด้อพี่น้องเด้อ เลขบ่ได้หลายคู่หลายหาง 5 1 แต่ว่า51มันออกบนไปแล้วก็บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อก็บ่แน่บ่นอนอันไหนก็เป็นไปได้หมด58อันนี้เพิ่นว่าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ ตรงๆบ่ต้องกลับ ตามที่เพิ่นให้มาเพิ่นบอกมานี่ ก็คือตรงๆ เลขก็บ่ได้หลายคู่หลายหาง สามคู่สามหางว่ามีตัวเน้นเด้อพี่น้องว่ามีตัวเน้นเด้อเลขสามคู่ หาหนึ่งมันออกบนแล้ว เอาพี่น้อง มักตัวใดชอบตัวใดไปหาจับจองลอตเตอรี่เด้อ เลขสามคู่สามหางนี่ สายด่วนจากกรุงเทพเลขลับวงในนี่ ล่างอย่างเดียวตรงๆบ่ต้องกลับเพิ่นว่าบ่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าบ่ต้องกลับ เพิ่นโทรมาแบบด่วนๆฟ้าวๆแอดเขียนย้ำสองเที่ยว่ามันสิมาตัวนี้บ่พี่น้อง บ่แม่นนั่น8558นี่บ่58นี่ คือตรงกันคักแต่กับปู40ปู40ก็เน้นพร้อม58ตรงๆปู40ก็58ตรงๆบ่ต้องกลับคือกัน อันนี้ของเพิ่นก็บ่ให้กลับพี่น้องตรงๆ เพิ่นโทรมาแอดฟ้าวเขียนแอดย้ำเขียนซ้ำสองเที่ยไหมพี่น้อง เบิ่งเนี่ย เขียนฟ้าวๆ เขียน58สองเที่ยบ่สิมา58บ่พี่น้อง เบิ่งแน่51 51 58 58 58แล้วก็68เขียนย้ำ58สองเที่ยฟ้าวหลาย เพิ่นโทรให้มากก็เลย เขียนฟ้าวหลาย51 58 58แล้วก็68เด่นย้ำ58สั่งสองเที่ย บ่สิมา58พี่น้องคือตั้งเขียนผิดบ่ เอา พี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดก็ไปหาจับจองลอตเตอรี่เลขมี3คู่3หาง อันที่ว่า51นี่มันมาบนแล้วมันก็บ่แน่ที่พี่น้องอันใดก็เป็นไปได้หมด อันใดก็เป็นไปได้หมดทุกอย่าง มาได้ทุกอย่างมาได้ทุกแบบ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อครับเด้อมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งมัก51หรือมัก58หรือมัก68ก็พิจารณาเบิ่งมักบ่ชอบบ่พี่น้องเฮาตรงเลขในใจบ่ พิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่ง เปรียบเทียบ ใส่หลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เบิ่ง งวดที่แล้วของเพิ่นน่ะเข้าเด้อพี่น้องงวดที่แล้วของเพิ่นเข้า63ตรงๆเด้อ งวดที่แล้ว แต่ขอบอกขอย้ำพี่น้องเลข58นี่ ตรงหลายสำนัก ตรงหลายสำนักอยู่ แต่เจ้ามือก็ บ่ได้เต็มบ่ได้กันนี่พี่น้องยังหาได้อยู่นี่ลอตเตอรี่ก็เหลือหลายนี่เห็นหลายนี่พี่น้อง ก็มาตรงกับปู40อีกปู40ก็บ่ต้องกลับนี่58นี่บ่ต้องกลับดิปู40ก็ได้ พี่น้องเฮาก็พิจารณาเบิ่งมักบ่ชอบบ่ ตรงเลขในใจบ่ถ้าบ่มักก็ผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงๆสุขผู้สุขคน เอาลืมขอบคุณ ที่เพิ่น ให้เลขมาให้แนวทางมา เพิ่นก็อยากแบ่งปัน โทรมาจากกรุงเทพฯพุ่น เอาขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม ที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยมาโค้งสุดท้าย ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงๆสู่ผู้สู่คน ปังๆเด้อวันที่16นี่4โมงแลงก็ให้ได้เฮได้ตบมือนำหมู่นำบ้านนำเมียเพิ่น เอาถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม